สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ Q Taymee นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากอย่างกับพายุเข้าฮะฟ้าร้องโครมครามเลยทีเดียว เรียกว่าตกต้อนรับสิ่งที่ผมได้มานะฮะ ไม่รู้เสียงฝนเข้าเปล่า นี่มาแล้ว ตกหนักต้อนรับ iPhone 13 Pro นะครับ และสีนี้ก็สีใหม่ Sierra Blue นั่นเองนะครับ คลิปนี้เรียกว่ามารายงานตัวแล้วกันว่าได้เครื่องมาแล้วนะจ๊ะนะฮะ เครื่องนี้ก็แน่นอนฮะเป็นเครื่องนอกนะครับยังไม่ได้เข้าไทยเป็นทางการเห็นบอกว่าเปิดจองวันที่ 1 ตุลาคม แล้วก็วางขายวันที่ 8 ตุลาคม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ดูกล่องก่อนเลยว่าบาง บางเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออาจจะไม่ต้องสืบเท่าไหร่ว่าข้างในมันไม่เหลืออะไรแล้วนะ อันนี้ก็คือสี Sierra Blue อย่างที่บอกนะครับ ดูอ่อนลง อันนี้คือหน้าปกนะ อ่อนลงจากคราวที่แล้วรุ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างมีโลโก้ของ iPhone ที่ออกเหลือบๆฟ้าๆ คือสีเดียวกับตัวนี้นะครับ ฟ้าร้อง ดังมากเลยอ่ะ เอาสดๆแล้วกันสดๆช่างมัน แล้วก็มี ตรา Apple โลโก้นะครับบนล่างเนาะนะครับ ตัวของผมเป็น iPhone 13 Pro Sierra Blue นะครับ 512 กิกนะครับ จัดหนักเหมือนกัน เอาความจุเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเครื่องนอกของผมด้วยเหตุผลบางประการก็ แกะไอตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้แกะให้ดู เอาเป็นว่า Apple เนี่ยไม่ได้ห่อพลาสติกมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่แกะรุ่นใหม่ หลายคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ ก็เป็นเหมือนแถบกระดาษซีลไว้แล้วก็ดึงออกนะครับ เปิดกันเลยดีกว่า สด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  นี่มาแล้วนะครับ คือตัวนี้เนี่ย ดูสียากนิดนึงนะครับ มุมแสงมันทำให้เห็นได้หลายสีมากๆนะครับ จากที่ผมดู คลิปเมืองนอกหลายๆคลิปนะครับ คือถ้าตาเราเห็นเนี่ยมันออกสีฟ้า แต่พอเข้ากล้องเนี่ยมันก็มองได้2สีก็คือสีฟ้าอ่อนบ้าง สีเทาบ้างนะครับ แล้วแต่มุมแสงนะฮะ แล้วก็ที่เด่นชัดมากก็คืออันนี้เลยนะครับ นี่ กล้อง 3 ตัว รุ่น Pro กับ Pro Max Sensor กล้องตรงนี้แบบโอ้โห3ตัวเบียดใหญ่กันมากนะครับ ใหญ่เบิ่มเลย แกะกระดาษออกก่อน แป๊บ เรียบร้อย ฟ้าร้อง ซึ่งพูดกันตรงๆนะครับ น่าจะเห็นด้วยว่ามันแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ คือมันหน้าตามแทบจะเหมือนเดิมเลยอะต่างกันนิดหน่อยกล้องใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือรูปร่างภายนอก รวมไปถึงเฟรมเครื่องนะครับ Stainless Steel ก็เป็นสีที่ match กับตัวฝาหลังนี่แหละนะครับ อย่างอันนี้ก็ออกฟ้าๆนะครับ แล้วก็ Fingerprint Magnet มากๆ นั่นก็คือติดรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆนะครับ สีตรงกันไหมฮะ ผมว่าเขาทำสีตัวเครื่องกับหน้ากล่องใกล้เคียงกันมากๆอยู่นะครับ ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว สำหรับคนที่สงสัยในรายละเอียดของตัวเครื่องแล้วก็สีนะครับ ดูอย่างนี้อ่านไม่ชัดไปชมแบบใกล้ๆเลย ดูของในกล่องเป็นแบนต่อนะครับ ก็แน่นอนน่าจะเดาไม่ยาก มีแค่นี้แหละนะครับ สาย USB C Lightning นะครับ ไม่ยอมใช้เป็น C to C สักทีนะครับ แล้วก็มีแน่นอนเอกสารนะครับ สิ่งเดียวที่อยากได้ก็คือสติกเกอร์ Apple แค่นั้นแหละนะครับ มีแค่นี้ได้เวลาเปิดเครื่อง อุ้ยนึกว่าไม่ติดนานเชียวเนี่ยแล้วก็ไม่มีที่สแกนนิ้วสักทีนะครับ เราก็ต้องมาสแกนหน้านะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวต้องดูว่าใช้กับหน้ากากดีขึ้นหรือเปล่า แย่ละคุณผู้ชม ลืม password Apple ID นะครับ ย้ายไปย้ายมาไง Apple Android นะฮะ งงไปหมด แต่ยังดีเขาให้กด forgot password ได้แล้วไป verify บน MacBook นะครับทำก่อนเผื่อใครเป็นเหมือนผมเนี่ยจะได้รู้วิธีเนาะเราก็ลองดูเหมือนกัน เฮ้ย ลืม password ครั้งแรก อ๋อเขาให้ reset เลย โอเค เปลี่ยนรหัสกันไปนะครับ ไม่เป็นไร Welcome to iPhone ฟลุมมาแล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ เวลาซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะทำเสมอก็คือกดลองแบบให้มันเช็คอัปเดตดู นี่มันขึ้นอัปเดตให้เป็น iOS 15 นะครับ กดเลย โอเค อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ประเดิมด้วยกันถ่ายเซลฟี่ก่อนเลย คือเรื่องอื่นๆน่ะเราพอรู้คร่าวๆอยู่แล้วว่าชิปต่างๆมันแรงขึ้นนะครับแต่เรื่องของกล้องเนี่ยเป็นจุดเด่นที่เขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะครับ Photographic Style นะครับ ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของเขานี่แหละที่สามารถเซตโทนภาพของเราไว้ได้เองด้วยเนี่ยอย่างในนี้เขาก็เซตมาให้แล้วนะครับ หลายๆอันอยู่เนี่ยนะอันนี้คือที่ Apple เซตมาให้เรานะครับ สามารถใช้ได้เลย ไม่งั้นเราก็ไปเซตเอง ผมเลือกเป็น Standard อันแรกไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เรียบร้อย ก็ยังรู้สึกว่ากล้องหน้าของ Apple เขาเรียว คือจริงๆไม่ต้องบอกว่ากล้องหน้าอย่างเดียว กล้องหลังก็น่าจะเรียวด้วยนะครับ คือมันกระเกลอะรอยนู่นรอยนี่มันเห็นหมดเลยนะครับ Portrait สักรูป แล้วก็มีโหมด Cinematic นะครับ ที่เป็นตัวชูโรงเหมือนกันในการถ่ายวิดีโอที่แบบมีการ shift focus แบบสวยๆ เหมือนในภาพยนตร์นะครับ เฮ้ย มันใช้กล้องหน้าได้ด้วยอ่ะ Cinematic อ่ะ ลองถ่ายก่อน อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ที่ใช้โหมด Cinematic นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังมันเบลอมากๆเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันชัด คือมันจับมันมี AI ที่จับได้นะครับ ว่านี่คือหน้านะครับ แล้วถ้าเราแบบเอามือปิดหน้าก็ยังเห็นอยู่นะครับ ถ้าเราออกปึ๊บจากกล้องไป มันก็จะไปโฟกัสด้านหลังแทนนะครับ แล้วพอเรากลับมา นี่ มันก็ดีนะใช้ cinematic กล้องหน้าได้ด้วยอะส่วนกล้องหลังนะครับคงได้ test กันจริงจังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะให้ดูก่อนว่าระยะมันแบบว่า มี 0.5 นะครับ มี 1 เท่าแล้วก็มี 3 เท่านะครับ และเลนส์ ultra wide เองสามารถถ่าย macro ได้ด้วยนะครับ มันจะสวิชเองอัตโนมัติ พอเราเข้าไปใกล้ๆแบบเนียนๆนะครับ พอเราออกมาเนี่ยมันก็จะสวิชกลับมาที่เลนส์หลักนะครับ พอเราเข้าไปใกล้ก็จะสวิชอัตโนมัติ และถ่ายออกมาได้ใกล้และคุณภาพดีเลยทีเดียวครับเบื้องต้น เห็นกล้องใหญ่แบบนี้เพราะว่าเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหญ่มากเลยเหมือนกันนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony นั่นแหละ ทั้ง 3 ตัวเลยเป็น Sony IMX7 Series นะครับ แต่ว่ารหัสแตกต่างกันออกไป ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ เลนส์หลัก เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ซูมหรือว่า tele นั่นเองนะครับ 3 ตัวนี้เบิ่มเบิ่มอีกจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องหน้าจอนั่นเองนะครับ กับเทคโนโลยี ProMotion นั่นเองนะฮะ หรือว่า 120 Hz refresh rate นั่นแหละ ซึ่งจอก็จะปรับได้เองตั้งแต่ 10 จนถึง 120 Hz นะครับ เวลาเราขยับเนี่ยสูงสุดมันจะ 120 มันจะทำให้ทุกอย่างมัน smooth ไปหมดเลยนะครับ คือจริงๆ Apple ก็มีมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าใส่ไว้ใน iPad Pro แล้วหลายคนก็คาดเดาพอไปใส่ไว้ใน iPad Pro เนี่ยมันจะมาที่ iPhone อย่างแน่นอนนะครับ แต่มันก็ผ่านไปหลายปีมากนะฮะกว่าจะมานะครับ เรียกว่าเดาทุกปีว่าจะมาจะมาก็ไม่มาในที่สุดก็มาใน iPhone เลขสวยอย่าง iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max นั่นเองนะครับ เวลา refresh rate มันปรับเองอัตโนมัติระหว่าง 10 จนถึง 120 เนี่ยข้อดีมันก็คือเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ คือมันไม่ต้อง run ตลอดเวลาที่ 120 Hz ในเรื่องหน้าจอมีปัญหาล่าสุดที่เขาอัปเดตกันด้วยนั่นคือเรื่องของหน้าจอที่ทัชไม่ติดนะครับส่วนตัวที่ผมใช้ยังไม่เจอนะครับ เนี่ยก็ยังติดอยู่ เห็นเขาบอกถ้าเจอให้ restart เครื่องนะครับ ถึงจะกลับมา touch ได้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นที่ผมใช้ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงต้องไปใช้กันอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเจอจะมาบอกในคลิปรีวิวแล้วกันนะครับ แต่ Apple ออกมาแจ้งนะครับว่าจะรีบอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ๆ มาแก้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นปกติของ Apple เนาะบางทีเปิดตัวหรือว่า iOS ตัวใหม่ๆ มามักจะมีปัญหา เอาเป็นว่าใครที่รอเครื่องไทยอยู่นะครับ 1 ตุลาคมเปิดจองแล้วก็จะวางขายปกติเนี่ยวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ ก็เตรียมตัวกำเงินให้ดีนะครับ ดูรุ่นที่ชอบแล้วก็ไปจองกันได้เลย และนี่ก็คือ iPhone 13 Pro นะครับมาแกะกล่องพรีวิวเบื้องต้นให้ดูกันแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะตามมาอีก 2 รุ่นนั่นก็คือ iPhone 13 นะครับ แล้วก็ iPhone 13 Pro Max ด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง q t m e ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากกดกระดิ่งนิดนึงนะฮะ มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาในช่องของผมนะครับ อย่าลืมกริ๊งกริ๊งกันด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ขอตัวไปใช้ iPhone 13 Pro ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันจะถูกใจผมขนาดไหนครับ